ตรงนี้มีอะไรกินบ้างนะ โอ้มีขายของซุปเปอร์เลย นี่เป็น ห้องอาหารหรือเปล่า โอ้น่ากินจุงเบย มีเครปซะด้วย นี่คืออะไร แต่ดูน่ากินจัง
เอาละครับแล้วเดี๋ยวก็มาพาเดินชมกันดีกว่านะ นี่คือตอนช่วงตอนเย็นๆเราเก็บของเสร็จเรียบร้อยละ
โอ้ของป่าเต็มเลย
ก็เลยลงมาข้างล่างดู
นี่ก็มิ นิมาร์ท
Family Mart ซิว่ามีอะไรให้ซื้อกินได้บ้าง โดยรวมแล้วก็โอ้โหของน่ากินมากเลยนะเนี่ย
มีอะไรกินบ้างนะมินิมาร์ท
ของในนี้โอ้โห มีหลากหลาย มีตู้ เอ ทีเอ็ม
ตู้ เอที เอ็ม ของอะไร
แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ จะกดดีไหม
ใช่อีออนหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ใช่ตู้อีออนที่เราตามหา มันจะเสียค่าฟรีนะก็เลยขอข้ามไปก่อนนะครับ
ไม่รู้แฮะต้องมาลองก่อน
<laughs> บรรยากาศก็จะมีไอตรงไอติม
โอ้ยดูดิ
โอ้โห กาแฟกาแฟพร้อม
มินิมาร์ทของที่ญี่ปุ่นโคตรน่ากินเลย
ซึ่งก็น่ากิน มากจริงๆ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น
ดูสิดูสิ
ดูสิ
โอ้ ของน่ากินมากเลย
อะไรกันเนี่ย
ที่ มินิมาร์ท
ของน่ากินเต็มไปหมดเลย
ญี่ปุ่นนี่มีเครื่องถ่ายเอกสารด้วยนะ <laughs> ดูไว้ไว้ทำอะไร สุดยอด สุดยอด นี่มีของเต็มไปหมด ขวามือนี่มีขาย
มีการ์ตูนด้วย
การ์ตูนด้วยโอ้โห ว่าจะไปส่องสักเล่มสองเล่ม <laughs> ขอผ่านไปก่อนแล้วกัน ไปดูโซนด้านหลังนี่
โซนมาม่าก็มี
โอ้โหนี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โซนขนม
โซนน้ำต่างๆ แหม
โอ้โหนี่โซนไอศครีม
ช่าง <laughs> น่าสด น่าสดจริงๆ นี่ไอติมนะครับ ไอติม โอ้โห
แต่ต้องโดนทุกอันวะเนี่ย
สุดยอด นี่ โซนน้ำต่างๆ โอ้โห เพียบเพียบ
นี่อะไรเนี่ยชาไข่มุกเหรอ
มีกาแฟกาแฟพร้อม
กาแฟ
นะ น่ากินมากๆเอาล่ะเดี๋ยวจะดูกันอีกสักหน่อย
นม
เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาซื้อข้าวเย็นละ
นมด้วย
คิดว่าจะกินข้าวเย็นแถวนี้แหละ
เออ
เพราะว่าเย็นมากละน่าจะไม่ออกไปไหนแล้วล่ะ
สลัดด้วย โอ้มีข้าวด้วย
มื้อนี้อาจจะต้องซื้อเป็น
โอ้โคตรน่ากิน
เอ่อ เนื้อนางาซากินะ
โอ้โห
เขาว่าติด
ไม่อดตายเนี่ย
top three ของญี่ปุ่น ต้องลองลองสักสักหน่อยสักหน่อย
โอ้โหโคตรน่ากินทั้งนั้น
โอเค ไว้เดี๋ยวเจอกันเนาะ
ว้าว โอ้โห นี่มีแบบร้อนนะ เย็น <laughs> โอ้โหเต็มไปหมด น่ากินจุง มีขนมด้วย ขนมก็น่ากินฮะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่อดตายอยู่ที่นี่ แต่ไม่ได้มานี่ กินจริงจังได้เลยอ่ะ โอเคซื้อกันนะ อ้าวสวัสดีน้อง Fong ทำอะไรอยู่ครับ
อืมอืมอืม
กินข้าวเย็นใช่ไหมวันนี้กินอะไรเอ่ย ข้าวกับเนื้อ ข้าวหน้าเนื้อนี่เอง ว้าวกับเฮียซุนเป็นไงบ้างวันนี้ครับมื้อนี้
ฮะ
เป็นไงบ้างมื้อนี้
อร่อยมาก
ไหนจะกี่คะแนนมื้อนี้ งับเข้าไป เนื้อสักอย่าง น่ากินดี งับเท่าไหร่ครับคะแนน น้อง Fong ให้เท่าไหร่น้อง Fong ให้เท่าไหร่โอ้โหร้อยคะแนนเต็ม โอ้โหแล้วเฮียซุนล่ะ
ให้เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดโอ้โห กินไปพร้อมกับวิวของค่ำคืนนี้นะครับครับดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ มาอ่ะ ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ หันแท้เริ่มได้ สวัสดีครับวันนี้สอนนะครับ วันนี้เราจะมากินข้าวเช้ากันนะ วันนี้เรากินเบรคฟาสต์ของโรงแรม ไป go ไป ไป Fong พาไปกินข้าว ไปกินข้าวกัน <coughs> ที่นี่นะครับเรากินวันนี้กันตอนเช้า ฟ้า คนอย่างเยอะ
เรามากินข้าวเช้ากันตอนเจ็ดโมงเช้านะครับ แต่จะเห็นว่าโอ้โห
ผมฟงตัวที่ไหน
คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเพียบเลย ที่นี่คนญี่ปุ่นตื่นกันเช้ามาก หกโมงครึ่งกันแล้ว มากินข้าวแต่เช้ามากเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆ ดูดิคนนั่นไปหมด ที่นั่งนี่โดนจองหมดละ
ห้องอาหารชื่อว่าคาเมเลีย
ส่วนที่วิวสวยๆนี่โดนคนญี่ปุ่นซัดไปหมดละ เราก็เลยได้นั่งข้างหลังกันนะ
อันนี้คือรายอาหารนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อว่ารายอาหารเช้านี้มีอะไรบ้าง
คาเมเลียคาเฟ่เทเลส โอ้ Very good ให้ตัวแล้ว go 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 โอ้ยเข้ามาตั้งแต่เช้าเลย ว้าเอาตรงนี้เหรอ Thank you อ้าวผมฟูไป ผมฟูไปนำทางเลยผมฟู นำทางดูแลอาหารขึ้นไปก็
ตรงนั้นสิตะเกียงโคตรเขียวเลย
โอ้โหเนี่ยเหรอไป ก็ ระวังขาระวังหล่นลูก มีอะไรกินบ้างนะวันนี้ตอนเช้าโอ้มีไอติมด้วยอ่ะโอ้ ตรงนี้ไอติมดิไอติม รายอาหารมีไอติมด้วยนะ
ร้อน
ซอฟทีก็มีมีกาแฟด้วย ผลไม้คอนเฟกพร้อม ไปดูรายอาหารกันดีกว่า ว้าวเต็มไปหมดเลยน่ากินน่ากินจุงเบย
มีสองเลย
อันนี้ โอ้โห นี่อะไรสลัดผัก ปลา โอ้ผมผมมีซาลาเปาด้วยผมดิ นี่มีซาลาเปาด้วย รูปหัวใจด้วยดิ นี่ซาลาเปารูปหัวใจเลย
หัวใจ
นี่อะไรอ่ะนี่ วันนี้มีโซนไข่ผมโฟโซนไข่ โซนไข่ไข่คนไข่เจียวไข่ออมเล็ตแถวนี้แหละดูที่มีอะไรกินอีก สวยดี อืมตรงนี้น่าได้เป็นไง อืม น่ากินจุงอันนี้คือวิวยามเช้า เสียขึ้นแล้ว
มองเห็นตรงนั้น
แล้ว
ใช่
ไปเต็มเลย
มองนั้นสิ
โอ้โห
อาปู
โอ้ข้างบนข้างบนโอ้ ไป โอ้นี่ Fong นี่ขนมปังให้ Fong นี่ โซนขนมปัง
อย่าบอกนะต้องมี
น่ากินจุงมีสีครัวซองมีปะ มีอะไรไงครัวซองก็มี นี่โซนอาหารญี่ปุ่นแน่ๆ
อาหารญี่ปุ่น
โอเคจบการทัวร์อาหารเช้าละก็ได้เวลากินกันดีกว่าเนอะโอเค
ตอนกิน
เดี๋ยวขอ Fong ไปกินก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะอาหารเนี่ย น้อง Fong พาไปรีวิวอาหารเช้าเป็นไงบ้างลูก
อร่อย
อร่อยมีอะไรบ้างเนี่ย
มีแกงกะหรี่มีไข่ม้วนปะ
ไข่ทอด
ไข่ทอดอันนี้เป็นไส้กรอก
ไส้กรอก
เป็น
ปลาทอด
อันนี้ครัวซอง
อือฮึ
อันนี้น่าเป็นอันนี้เป็นช็อกโกแลตแต่ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
โอเค
อันนี้เป็นปลาซาบะ
ปลาซาบะ
อันนี้เบคอน
เบคอน
อันนี้ก็
ปลาทอดโอเคน่าอร่อยใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผม Fong
ปลาบ้างดูดิ
ดูของป้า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 มีนี่ มันโถต้องกินกับหมูนี่สุดอร่อยมากๆเลย
เดี๋ยวเมื่อแต่ผมกินแบบเปล่า
อืมใช่แล้วก็มีอาหารเต็มไปหมดเลยนะ
มีแกงกะหรี่มีเออะไรนะ
มักกะโรนี
โรย
แล้วเราให้สุนรีวิวสิ ส่วนกินเข้าไปละ หมูกินชิ้นนี้บอกอร่อยมาก งับเข้าไป โอ้โห กินปุ๊บ ยกนิ้วทันที
ดูม้าป่ะติดจมูกแล้วเนี่ย
อร่อยสุดๆ โอเค
ดูม้าป่ะ
โอเค งั้นต้องขอตัวกินก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม อะไรของหวานฮะ ติดของหวาน
อ่าไอศครีม
ไอศครีมอะไรลูก soft cream soft cream
White chocolate กับอะไรนะ
วานิลากับช็อกโกแลต อร่อยไหม ให้กี่ให้กี่คะแนนลูก
ร้าน
ล้านคะแนน
มาลองช็อกโกแลตดู
โอ้โห ยังไง โอเค งั้นกินก่อนขอตัวไปกินก่อนนะครับ
โอ้โหเรนโบว์ก็อร่อย เรนโบว์อร่อยมาก
ง่ำ ฟิน
ตอนต่อไปเราจะไปตะลุยสวนสนุกธีมพระเนเธอร์แลนด์กันนะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง จะสวยแค่ไหน ไว้มาชมกันนะ แต่รับรองว่า สวยแน่นอน บอกเลย ไว้เจอกันตอนหน้าครับผม